เอาละครับก็กราบสวัสดีชาว HON กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาติดตั้งเกม HON ภายใน 5 นาทีนะครับ ไม่เกินนี้ เริ่มด้วยจากการปิด แอนตี้ไวรัสก่อนเลยครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ไฟล์ไวรัสนะครับ แต่ว่า ด้วยแอนตี้ไวรัสเนี่ย มันจะทำงานก็คือไฟล์ที่ไม่รู้จัก มันจะลบออกทั้งหมดเลยครับ ไฟล์ที่ไม่รู้จักจะลบออกหมด แล้วมันจะทำให้โปรแกรมทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นกันก่อน มาปิดให้เรียบร้อยนะครับ มาที่ Virus and Threat Protection Setting นะครับ ปิด ให้มันเป็นสีแดงปิดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มาที่ Firewall Network Protection อันนี้ก็ปิดด้วยนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดทุกตัว แล้วก็กดกากบาทออกไป มาที่ HON KONGOR นะครับ เว็บไซต์ HON KONGOR บางคนก็จะโหลดได้นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด แต่ของผมนั้น โหลดลิงก์ใดก็ได้ครับ โหลดแค่อันใดอันหนึ่งครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ส่วนของผมนั้นเข้ามาโหลดที่ Discord ครับ อันนี้คือเป็นลิงก์ Discord นะ กดเข้ามาที่ Discord แล้วเราก็ จะเจอ Community ของ HON นะครับ มาที่ดาวน์โหลด กดไปที่ลิงก์ที่ 1 ครับ แล้วกดดาวน์โหลดต่อไป แล้วก็ มันก็จะไปขึ้นอยู่ตรงขวามือตัวนี้นะครับ HON Install แล้วกดกากบาทออกครับ กดดาวน์โหลดต่อ แล้วก็พับจอ แล้วก็มาที่ Launcher ครับ เป็น Launcher ตัวใหม่นะ เนี่ย Launcher ก็จะโหลดแป๊บเดียว แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ครับ ระหว่างรอ ไดร์ของผม มีที่ว่างเยอะที่สุดก็คือไดร์ D ครับ เราก็มาสร้างโฟลเดอร์เอาไว้ HON KONG HON KONG เราก็จะได้โฟลเดอร์เปล่าๆมานะครับ แล้ว หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วเราก็ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ HON Installer Patch 4.12 นะครับ เราก็กด Copy หรือไม่ก็คัดมาเลยก็ได้นะครับ มาที่ไดดี แล้วก็กด Paste แล้วเราก็จะได้ โฟลเดอร์มาแล้วเราก็แตกไฟล์ครับ ไปที่ WinRAR ทำขั้นตอนทุกอย่าง สอดคล้องกันแล้วมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไปที่ HON Setup กด Yes กดต่อไปต่อไปแล้วก็ติดตั้ง ดูได้นะครับว่าเราจะลงไว้ที่ใดใด ส่วนของผมก็ได้ดีอยู่แล้วครับผมมาที่โฟลเดอร์ HON ที่เราสร้างเอาไว้ แล้วกดติดตั้ง โฟลเดอร์ก็จะมา แล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ แล้วเราก็จะย้ายมาตรงนี้ เราได้ตัวเปิดมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ ลง HON ภายใน 5 นาทีนะครับผม ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ